ข่าววินัยที่คือฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 31 มีนาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ สะเทือนทัพการูด้าชินแตยังจ่อลาทีมเต็งคุมทีมชาติไทยนะ โดยสืบเนื่องมาจากประเด็นร้อนของทางทีมชาติอินโดนีเซียถูกทางฟีฟ่าถอดสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน U20 ปีฟุตบอลโลก 2023 ที่กำลังจะเปิดฉากกันขึ้นล่าสุดนั้นกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ทางอินโดนีเซียจากเหตุการณ์ดังกล่าวทีมชาติอินโดนีเซียมีโอกาสที่จะโดนตัดสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงปลายปีนี้กันอีกด้วยและก็กำลังนะฮะผู้พูดถึงอย่างมากที่ทางอินโดนีเซียว่าชินแตยังนั้นกุนซือชาวเกาหลีใต้เสียใจจากเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเขาตั้งใจอย่างมากที่จะเตรียมทีมชุด U20 ปีมากกว่ามานานกว่า 3 ปี 6 เดือนแต่สุดท้ายการเตรียมทีมทุกอย่างต้องสูญเปล่าและก็มีโอกาสที่เขาจะยุติบทบาทหัวหน้าโค้ชในครั้งนี้ในการอำลาทีมชาติอินโดนีเซียโดยแฟนอินโดนีเซียกำลังจะจับตาถึงสถานการณ์ของทีมหากชินแตยังอำลาทีมมีโอกาสที่เขาจะโยกไปคุมทีมชาติไทยหลังจากนี้ซึ่งก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวว่าชินแตยังคือหนึ่งในตัวเต็งที่ทีมชาติไทยต้องการจะดึงตัวเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชในครั้งนี้นะครับเป็นว่างานนี้บิ๊กออสเตรียมเปิดสัญญากันได้เลยดูซิว่าทางชินแตยังจะสนใจมาทีมชาติไทยอยู่ไหม เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ 3 ข้อจะยกระดับทีมชาติไทยสู่เอเชียเต็มตัวนะ โดยถึงแม้ว่าความพ่ายแพ้ทีมชาติไทยจะพบกับทาง UAE ใน 2 นัดในครั้งนี้แต่ทีมชาติไทยก็ยังได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลโดยเฉพาะจังหวะเข้าทำเกมโจมตีใส่ UAE ในช่วงครึ่งแรกที่ไทยนั้นมีสถิติในการสร้างโอกาสเข้าจบสกอร์ได้มากถึง 11 ครั้งโดยทาง UAE มีโอกาสยิงเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นทำให้ UAE ต้องเคลียร์ไปมากถึง 12 ครั้งโชว์เซฟไปถึง 3 ครั้งจากเกมดังกล่าวทำให้เห็นแล้วนะว่า 3 ปัญหาใหญ่ของทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้นต้องแก้โดยด่วนหากจะชนะทีมระดับเอเชียในครั้งนี้ ซึ่งในรูปแบบการเข้าโจมตีคู่แข่งของไทยทำได้ดีแล้วขาดเพียงแต่ผลการแข่งขันเท่านั้นโดยงานนี้เริ่มอยู่ที่ 1 กันก่อนครับกันแก้การจบสกอร์ทัพช้างศึกชุดนี้สร้างสรรค์โอกาสในการเข้าจบสกอร์ได้อย่างดีเยี่ยมทำเอาทีมคู่แข่งระดับเอเชียทั้งซีเรียและก็ UAE เป็นรองอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยเฉพาะครึ่งแรกแต่สิ่งที่ยังขาดคือเรื่องของการจบสกอร์ใช้โอกาสเปลืองมากจนเกินไปซึ่งต้องหาโค้ชกองหน้าเพื่อจะติวเข้มกองหน้าไทยเพื่อจะเข้าจบสกอร์ในทุกรูปแบบทุกสถานการณ์ในครั้งนี้ จะมาข้อที่ 2 แก้ลูกกลางอากาศนะซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่เห็นได้ชัดเจนจากเกม UAE คือการรับมือการโจมตีลูกกลางอากาศ 2 ประตูที่เสียไปมาจากการโจมตีลูกกลางอากาศของ UAE ทั้งนั้นจะเป็นต้องแก้ปัญหาโดยด่วนในการรับมือกับจังหวะนี้ให้ดีโดยเฉพาะกฤษดากาแมนเล่นบอลรุกและก็รับในภาคพื้นได้ดีเขาเหมาะที่จะยืนเป็นมิดฟิลด์มากกว่าเซนเตอร์แบ็ก รวมไปถึงการปิดเกมทางด้านซ้าย หรือว่าด้านข้างอย่างลูกครอส และการประกบตัวกับจังหวะสุวนัทบุรีรัตน์ควรจะทำได้ดีกว่านี้ในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 3 ผู้เล่นต้องแทนตัวหลักได้ โดยครึ่งแรกทั้ง2เกมที่ทางทีมชาติไทยพบกับทางซีเรียและก็ UAE บอกเลยว่ามาโน่เนี่ยได้ผู้เล่นแกนหลักที่ไว้ใช้ต่อกรกับทีมระดับเอเชียแล้ว แต่สำหรับผู้เล่นสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาในครึ่งหลัง ยังถือว่าทำไม่ได้นะฮะกับผู้เล่นชุดแรก ยังไม่สามารถที่จะทดแทนกันได้ในครั้งนี้ ซึ่งหากจะเอาชนะทีมเอเชียจำเป็นจะต้องมีผู้เล่นที่ทดแทนกันได้ในแต่ละตำแหน่งในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ยิงสดนัดแรกวันนี้ โปรแกรมถ่ายทอดสดเจลีกสัปดาห์ที่ 6 ในครั้งนี้ โดยงานนี้แฟนบอลไทยได้เฮอย่างแน่นอน และก็มีแววที่จะได้ชมศึกไทยดาร์บี้แมตช์นัดแรกบนเวทีญี่ปุ่นในรายการ 2023 เมื่อฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่น ประกาศเตรียมถ่ายทอดสดเจลีก 4 คู่ โดยหนึ่งในนั้นก็คือศึกไทยดาร์บี้แมตช์ระหว่างทางคอนเซซัปโปโรพบกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่วันเสาร์ที่ 1 เมษายน คือวันพรุ่งนี้เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งจะเป็นการพบกันกับทางครั้งแรกบนเวทีญี่ปุ่น ระหว่าง2แนวรุกทีมชาติไทยชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมชาติไทยกับทางสุภโชคสารชาติ โดยคู่แรกถ่ายทอดสดวันที่ 31 มีนาคม ช่วง 17 นาฬิกาที่ผ่านมา คาชิวะเรโซพบอุระวะเรดไดมอนด์โดยทางวันเสาร์จะมี 3 คู่ ก็จะมีเวลา 12 นาฬิกา เกียวโตซังงะพบวิสเซลโกเบ 14 นาฬิกา เซเลโซซาก้าพบโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 17 นาฬิกา คอนเซซัปโปโรพบกับทางคาวาซากิฟอนตาเล่ซึ่งทั้ง 4 คู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่องทาง YouTube J-League International ในครั้งนี้ โดยเรามาไล่เรียงกันใหม่นะครับผมวันศุกร์นะฮะคือวันนี้ก็เตะกันไปเวลา 19 นาฬิกาคาชิวะเรโซเจอกับทางอุระวะเรดไดมอนด์วันพรุ่งนี้เวลา 14 นาฬิกาจะเป็นทางโยโกฮาม่า FC เจอกับทางอวิสปาฟุกุโอกะ อาบิเรกนิกาตะเจอกับทางนาโกย่าแกรมปัชและก็เกียวโตซังงะ FC เจอกับทางวิสเซลโกเบส่วนเวลา 15 นาฬิกาจะเป็นคาชิมะแอตเลอร์เจอกับทางซาวาเช่ฮิโรชิมาโชนันเบมาเร่ กับทางกัมบะโอซาก้าซังกันสึกับทาง FC โตเกียวและก็เซเลโซโอซาก้ากับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสส่วนคู่เย็นนะครับสุดท้ายก็คือฮอกไกโดคอนสโปรเจอกับทางคาวาซากิฟอนตาเล่ศึกไทยดาร์บี้แมตช์นั่นครับก็เป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เปิดมูลค่ามหาศาลอินโดนีเซียขาดทุนยับหลังโดนตัดสิทธิ์เป็นเจ้าภาพฟุตบอลเยาวชนโลกในครั้งนี้ โดยทางอินโดนีเซียสอบแววขาดทุนยับถึงหลักพันล้านบาทหลังจากโดนตัดสิทธิ์เป็นเจ้าภาพU20 ปีฟุตบอลโลก 2023 สืบเนื่องมาจากทางสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าออกประกาศอย่างเป็นทางการว่าทางอินโดนีเซียนั้นถูกตัดสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน U20 ปีฟุตบอลโลก 2023 ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในไม่ช้านี้ล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะว่าการโดนตัดสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพดังกล่าวเสียหายมากระดับถึงพันล้านบาทโดยแบ่งเป็นค่าทนุบำรุงสนามให้ได้มาตรฐานของฟีฟ่าค่าประชาสัมพันธ์และค่าใช้จ่ายต่างๆจากการเลื่อนจากเกมในปี 2021 มาเป็นปีนี้นอกจากนี้ไปค่าเสียหายอาจจะทวีคูณขึ้นไปอีกเพราะการโดนถอดสิทธิ์ในครั้งนี้อาจจะส่งผลต่อการโดนริบสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและอาจจะรวมไปถึงรายการต่างๆที่อยู่ภายใต้การดูแลของฟีฟ่าในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันถือว่าโดนหนักพอสมควร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ สองชาติเอเชียลุ้นหนักสอคัดบอลโลก 2026 นะ โดยศึกบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียจะเริ่มออกสตาร์ททำการแข่งขันตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมโดยจะมีการจับฉลากการแข่งขันในช่วงเดือนกรกฎาคมซึ่งการแข่งขันรอบคัดเลือกในโซนเอเชียที่ครั้งนี้ได้โควต้า 8.5 ทีมจะทำการคัดเลือกทั้งหมด 5 รอบสำหรับทวีปเอเชียมีสมาชิกทั้งหมด 47 ชาติครั้งนี้ แม้ว่าจะยังไม่เริ่มทำการจับฉลากสำหรับทางฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียแต่ดูเหมือนว่า 2 ชาติที่จะลงเล่นในรอบแรกนั้นอาจจะไม่ได้ร่วมการแข่งขันถ้าหากไม่สามารถปลดโทษแบนจากฟีฟ่าโดย 2 ชาติดังกล่าวก็คือศรีลังกาทีมอันดับที่ 207 ของโลกอันดับที่ 46 ของเอเชียและอินโดนีเซียอันดับที่ 151 ของโลกอันดับที่ 28 ของเอเชียโดยทางศรีลังกาโดนฟีฟ่าระงับห้ามเข้าร่วมการแข่งขันรายการที่เกี่ยวข้องกับฟีฟ่าและก็ AFC ทุกรายการเนื่องจากการเลือกตั้งประธานสมาคมฟุตบอลศรีลังกาถูกแทรกแซงของรัฐบาลภายในประเทศวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาจึงโดนแบนจนถึงปัจจุบันนี้ ขณะที่ทางอินโดนีเซียล่าสุดนั้นมีประเด็นที่ฟีฟ่ารับสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพ 20 ปีชิงแชมป์โลก 2023 เนื่องจากมีการต่อต้านไม่ให้อิสราเอลที่ผ่านเข้าร่วมการแข่งขันแม้ว่าจะปัจจุบันเนี่ยบทลงโทษจะไม่ประกาศออกมาอย่างชัดเจนแต่ก็สุ่มเสี่ยงที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันสำหรับทาง 22 ทีมที่จะเริ่มนะฮะลงทำการแข่งขันในรอบคัดเลือกรอบแรกช่วงเดือนตุลาคมประกอบไปด้วยฮ่องกง คูเวต อินโดนีเซีย เยเมน อัฟกานิสถาน มัลดีฟ ไต้หวัน เมียนมา สิงคโปร์ เนปาล กัมพูชา มาเก๊า มองโกเลีย ภูฏาน ลาว บรูไน บังกลาเทศ ปากีสถาน ติมอร์เลสเต กวมศรีลังกา และก็นอร์เทิร์นมารีนาโดยหมู่เกาะนอร์เทิร์นมารีนาน้องใหม่ AFC เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้จะไม่มีผลต่อสิทธิ์ของฟุตบอลโลกแต่ลงทำการแข่งขันเนื่องจากคัดเลือกเพื่อสิทธิ์ในการเล่นเอเชียนคัพ 2027 ซึ่งทวีปเอเชียใช้โปรแกรมในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบแรกและรอบ 2 คัดเลือกทีมสำหรับทางเอเชียนคัพเพื่อจะลดจำนวนแมตช์การแข่งขันกับต่างชาติรวมไปถึงตัวนักกีฬากันอีกด้วยในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นนะครับผมข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 31 มีนาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ